เดี๋ยวพี่แปะให้เลยดีกว่า
แฟนเลยเหรอ
เดี๋ยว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 ว่าอันนี้มันต้องมันต้องมันต้อง challenge กันหน่อยละเกมหน้านะครับผมเกมสุดท้ายนะครับผม ใครที่ kill ได้เยอะสุดนะได้แปะ ว้ายโดน
จะล้าทุกตัวเลยต่อจากนี้นะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่อีกหนึ่งคอนเทนต์ของเราที่ห่างหายไปนานนะครับผมกับ
กับอะไรนะรายการอะไร จับน้องมากด
เรากลับมาอีกครั้งครับกับจับน้องมากดกับปีนี้ปีเสือตอนนี้ผมไปฝึกปรือมาหลังจากที่ห่างหายไปนานก็ไปโฟกัสอยู่กับ ROV นะครับหนึ่งเกมเล่นแบบจริงจังนะครับบอสไปถึงไหนแล้วตอนนี้
จากตอนแรกแบบ rank Gold
อ่าตอนนี้แบบขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้ขึ้นมาแบบ ขึ้นมาเยอะเลยแบบโกสอง
ตอนแรกโกอะไรโกหนึ่ง
โกหนึ่ง
เล่น ROV ของเราวันนี้เดี๋ยวเราจะ พาน้องคนหนึ่งมาที่เคยมา จับน้องมากดแล้วจะมาให้เราแบกใน เลนกลางมาเป็น mage ให้เรา
ครับ
นะครับวันนี้ปีเสือจะกลับมาพังงานอีกครั้งนะครับกับจับน้องมากดครับไปดูกันว่าน้องเป็นใครครับไป น้องฟ้าฮ่าฮ่าครับ
โทษนะคะ ขอทางหน่อยนะคะ
พูดใจคอไม่ดีเลยครับ
โทษค่ะ
ไม่ไหวถึงขนาดต้องสูดดมกันเลยเหรอครับทีนี้
ไม่ไหวจริงๆครับผม
เป็นไงบ้างครับน้องฟ้า
สบายดีค่ะยังยังรอดค่ะ
รอครับ วันนี้ได้เล่นเกมไหมหลังจากที่คราวที่แล้วที่เราเล่นเกมเอ่อเป็นเป็น homeless กันนะ
เออเกมเกมอะไรนะอันนั้นอะ
ไลฟ์
โฮโบโฮโบโฮโบตักไลฟ์
โฮอะไร ใช่ใช่พี่บอสวะคะที่ให้กล้วยหนูอะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ปะ
ใช่ ฟ้ากล้วยพี่ไหม
ไหนขอดูกล้วยหน่อย
เราจะมาแก้มือกันอีกครั้งนะครับกับน้องฟ้านะครับผมกับเกมที่เราเชื่อมั่นมากนะครับว่าเราแก่กล้าขึ้นหลังจากที่เราบ้งมาทุกเกมแล้วนะครับผม
ซ้อมกันมาเป็นปีอะเกมเนี้ยเอาจริง
ใช่ ซ้อมมาขนาดข้าวข้าวซ้อมมือยังไม่ซ้อมเท่ากูเลยจริง
ใช่ครับ
หนึ่งก็ลองดูครับกับการลง rank นะครับอันนี้ผมว่าน่าเกมนี้น่าจะหนักหน่วงอยู่ประมาณนึงว่าฝั่งนู้นเขาก็ดูจากตัวที่เขามาเล่นเขาใช้เอมิลี่ป่านะครับผมแล้วก็มีเทลมีเทนมีทาร่า แข็งหมด
ใช่
เรียกว่าตึงแน่นอนครับเกมนี้มา
ไป
ไปเว้ยเคลียร์เคลียร์ตัวเล็กเกาะป้อมไว้เกาะป้อมไว้
โอเคครับ
มาของป่ามา โมเดลพูดไม่เอา punish มา ถ้าไม่เอา punish มานี่ก็จะไอ้นี่ไม่ได้นะครับซื้อ ซื้อธนูซื้ออะไรพวกนี้ไปป่าไม่ได้
Run.
โอ้ยผมโดนผมโดน
น้ำหนึ่งว่ะไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ
เลยถอยเลย
ไปแล้ว
มันมาสโลหนู
ฟ้าถอยฟ้าวิ่ง
มามาช่วยแล้วมาช่วย
อะ
ฟ้าวิ่ง
ทาร่าทาร่ามันลงไปล่างเออมันลงไปกลาง
มันมาแล
กูโดนแล้วกูโดน้แล้วตูม
ว สวยพี่บอลโคตรสวย
ตูม
โอ้โหจะโคตรสวย
เป็นไงช็อต combo ในฝันไอ้ซัน
สุดยอด
พี่บอลเก่งอ่ะ
อุ้ย
สวย
ขอบคุณครับ
มึงไม่เล่นอันเนี้ย เพื่อนเขาโดนอยู่เนี่ย มันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว
อ่าผมผมไปอยู่ผมไปอยู่
วิ่งวิ่งออกมาแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรอะอะไรอะไรอะไร
มึงมึงจะเอาเหรอมาเอาเหรอเอาโดนโดนแล้วโดนแล้วโดนตูมเรียบร้อยสวยไม่มีใครเข้าอุ้ย
โอ้ย ผมเข้าตายไปแล้ว
กูเข้าอยู่นี่ไง
อ๋อไม่ไม่คนหมายถึงคนอื่นคนอื่น
ได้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 
ได้ดิ
ปาดปาด
ได้ไงได้ได้ไง
ได้ดิได้ดิ
เฮ้ยพี่บัตพี่บัตพี่บัต
หมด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 
เออ
พี่บัตมันไถมัน
หมดหมด
ช่วยช่วยช่วยหน่อย
ไถพี่บัต
มาวิ่ง
ก็เรียกให้หนูช่วยใช่ไหมหนูวิ่งหนี
ผมซุ่มอยู่ผมซุ่มอยู่ผมโดดไอ้ซันเอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลยพี่สลิงเปิดแล้วพี่สลิงเปิดแล้ว
หนึ่งเอาแล้วซันโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วซันโอ้
เอาแล้วสวยพี่สวย
ไปไม่ได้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 ไปไหนอะ
เอ้ ย
ไปไหนอะไปไหนอะมึงไปไหนอะ
เอ้ยเอาดิ เฮ้ยนี่ขนาดกูเสียเปรียบไหมเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย เมื่อกี้ผมพลาดเองเวลาคุณเล่น jungle เนี่ยคุณจะต้องเลือก skill เลือก skill punish ไปซึ่งเป็น skill ที่ช่วยในการป่าพอเสร็จปุ๊บคุณจะสามารถซื้อของป่าได้ก็การทำให้เราจะฟาร์มป่าช้ากว่าคนอื่นโดยปกติ
เพราะเราออกของป่าไม่ได้ถ้าเราไม่ได้เอานั่นมา
ใช่
เราเล่นเกมด้วยความเสียเปรียบ
แต่ ก็ยังชนะ
คือพี่เก่ง
ใช่
เออหนูไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะ
ใช่ อ่าระหว่างชอบพี่กับชอบเกมอ่ะชอบอันไหนมากกว่ากันอ่าระหว่างชอบพี่กับชอบเกมอ่ะชอบอันไหนมากกว่ากัน
君の虜になっ。
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะเป็นไงล่ะ
อ่ะพร้อมนะครับเราห้าคนไปเล่นให้เด็กมาดูหน่อย เอามาเอาเอามาก่อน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 
skill มีแค่สาม
ได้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 เออมีมีตัวโซนอยู่นะตัวหนึ่ง
ทีมนี้เขาเป็นนะครับแล้วก็วันนี้เราเลือกตัวประหลาดมาด้วย
มีตัวมามังกรก่อนมังกร
เอามาเก้ามาเก้ามาเก้า
เอาโอเมก้าก่อนก็ได้อะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
โอ้โห
โอเคได้ได้
เอา
โอเมก้าโอเมก้า
ได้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 
หน่อยเอาหน่อย
โอเมก้าโอเมก้าตายแล้วโอเมก้าตายแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงม้วนไม่ถึง
ไอ้นี่มาลงมาลงไปแล้ว
อุ้ยเชี่ยม้วนไปอยู่ในวง
ยูริยูริอะไร อืม
ไอ้นั่นมาลงไปหาพวกพี่แล้วนะไอ้ตัวอะไรน่ะที่อยู่
ถอยก่อนถอยก่อน
แค่ว่าอยู่กลางวงเลย
พี่พี่ถอยผมไม่มีผมไม่มี damage เอ้ยมีมานะ
ไปแล้ว
นะครับเกมนี้เกมนี้ตายสองแล้วนะครับกู
เกมนี้ตรึงว่ะ
ทัวร์ยกแก๊งเลย
เดี้ยง
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะ
โดนพิษตาย เนี่ยอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยยังไม่เจอเลยเนี่ยนี่นี่ตรงกลางอยู่ตรงกลางมามา มากระโดดนะกระโดดนะหนึ่งสองสามตูมตูมตูม
ได้ดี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 
เอามันเอามันเอามันต่อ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  โดดยอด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 หมุนหมุนหมุนเอ้ยเออ
สวยป่ะสวยสวยสวยอย่าหยุดยิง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 เอ อ
คนหรือนุ่นเนี่ยมันมันนุ่มจังวะ
เอ้ย เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ได้ได้เปิดได้เปิดเลย ลึกไปลึกไปลึกไป
หนึ่งสองไปเลยเอาเข้าป้าเอาป้ามัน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 
ลึกไป ประมาณเอ
เรียบร้อยชนะ
อ
ร้อนๆกันไปนะครับผมก็จริงๆก็อยากจะแพ้เหมือนกันแต่ปรากฏว่าแพ้ไม่เป็นนะ
อือหือ
ก็พอตัว
เฮ้ยเป็นไงตึงตึงไหมตึงไหมเกมที่ผ่านมา
โอ้โหเลือกตัวก็ผิดวางแผนอะไรไม่ได้ตามแผนเกมก็ตึงหลังก็ตึงนี่ต้องนั่งเล่นอย่างนี้ตลอดเวลาแม่งลุ้นว่าแบบไอ้เหี้ยกูจะแก้เกมยังไงดีวะกูจะอะไรดีวะ
อ่า คือ เออ อ๋อปัญหาปัญหาหลังตึงเนี่ยจริงๆผมว่าเราแก้ไขได้ ผมมีของดี
เอาเฮ้ย
อะไรวะ
พี่
นี่ของดีคือนี่ครับ
อ๋อ
นี่ Tiger Balm เมื่อยตรงไหนปวดตรงไหนแปะตรงนั้น ง่ายๆ
อ๋อ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองให้ดูว่ามันทำยังไงมา
นี่จริงเหรอเนี่ย
ลองไหมมามามา
ลองดูลองดูลองดู พื้นที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงกลางที่เขาปวดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของเป็นการเก็บเงิน
การออมการออม
นะครับอันนี้เป็นการออมจะเป็นเส้นเส้นด้านนี้ซึ่งถ้าปวดด้านนี้นอกจากจะปวดหลังปวดหลังเรื่องสุขภาพเนี่ยเงินจะเก็บไม่ค่อยอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับผมวิธีการนะครับจะมีมาทั้งหมดสองแผ่นนะครับหลังจากเปิดซองมาเสร็จปุ๊บนะครับจะมีแผ่นที่เป็นส่วนของพลาสเตอร์นะครับหนึ่งแผ่นแล้วก็จะเป็นแผ่นของ hydrogel นะครับผม หลังจากนั้นเราก็ทำการนี่ครับมันจะมีตัวแผ่นกาวอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็คือพื้นที่ตรงนี้ที่เรา mark ไว้
ที่มาร์คเออ
เออ
ร่องร่องเงิน
ลงเงิน
แองแองโอ้ยเป็นไงปลดปล่อยเลยปะ
ร่องเงิน ครับ
รู้สึกเย็นรู้สึกเย็นครับ
อ่ามันจะเย็นคือ
โอ้
เป็นไงบ้างพี่
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ถือว่าสุดยอดเลยพี่
อ่า
ถือว่าของดี
ผมออกกำลังกายด้วยทำหลายอย่างเล่นกงเล่นเกมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ผมจะพกติดตัวไว้ตลอดสำหรับพลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือนะครับผม
โอ้ ครับ
นี่ครับก็พกไว้ไม่ไม่ได้เยอะก็พกไว้ไม่ได้เยอะมีแบบทั้งแบบร้อนแบบเย็นนะ
โห แบบเย็น
อ่า
ครับผม ปวดตรงไหนแปะตรงนั้นนะครับผม
พี่แนะนำผมอย่างเงี้ยพี่เคยแปะหรือเปล่าพี่มาแนะนำ
ตั้งเลย
โอ้โห
ผมอะไรอย่างเงี้ย
เน่เน่เน่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไม่ดูผมไม่ดู
เฮ้ยไอ้ดู
เฮ้ย
ผมไม่ดู
เลยเหรอ
โชว์ของเลยเหรอ
คือคือพี่พี่ปวดมาบ่อย
นะที่พี่บอกว่าพี่แปะที่แปะตรงนี้เหรอ
อ่าผมแปะนี่เห็นไหมโอ้
โอ้ ย
เห็นไหม นี่ มีติดตัวกันได้ง่ายเลยนะครับตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับผม
อ่า
Big C เซเว่น Lotus นะครับบูธวสันต์มีครบครับผม
อืม
ที่เมื่อกี้พวกมึงเห็นว่ามันต่างเนี่ยนะ
เออ
อืม
คือของกูเนี่ยมันเป็นแผ่นปิดหลัง
ครับ
ของมึงเนี่ยเป็นพลาสเตอร์
อืม
ของพี่เสือเนี่ยก็เป็น
อืม
hydrogel นะเว้ยซึ่ง hydrogel เนี่ยมันยืดหยุ่นติดง่ายติดนาน
อ๋อ
อืมยืดหยุ่นจริงเมื่อกี้ยังติดได้เลย
ใช่ยืดหยุ่นมากนะครับก็แปะแผ่นเดียวเนี่ยแปะได้อยู่ทั้งวัน
พี่ล็อก เออ เดี๋ยวพี่แปะให้เลยดีกว่า
แฟนเลยเหรอ
เดี๋ยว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 ผมว่าอันนี้มันต้องมันต้องมันต้อง challenge กันหน่อยละจริงๆผม
อ้าวไม่เขาจะให้ผมแปะอยู่แล้ว
ไม่ไม่ คือน้องเขาปวดหลังเขาอยากแปะแต่ไม่ใช่ทุกคนจะแปะได้ผมว่าต้อง challenge กันหน่อยว่าเกมหน้านะครับผมเกมสุดท้ายนะครับผม ใครที่ kill ได้เยอะสุดนะ ได้แปะ เอาละครับตอนนี้ก็มาเตรียมตัวกันแล้วนะครับกับเกมสุดท้ายนะครับ
มา
มาครับมา เริ่มแล้วนะครับสำหรับเกมตัดสินของเราว่าใครจะได้เป็นคนแปะน้องฟ้านะครับผม
นี่ไงพี่มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
มาดิมาดิ มันหายไปแล้วข้างบนหายไปหมดไปแล้ว
เข้าปาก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 
โอ้เยอะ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 
โอ้มามามาเยอะเลย
ผมกำลังลงไป
โดนฉีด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 
ผมกำลังลงไปกำลังลงไปทันปะวะฟ้าลงมาฟ้าฟ้าลงมาฟ้า
ทันไหมปะทันไหมปะทันไหม ทันพี่อุ้ยโดนด้วย
แต่ถ้าแพ้บอกเลยนะไม่มีใครได้แปะนะ
อุ้ย
โอ้ ฟ้า
โอเคโอเค
เอาก่อนเอาก่อนเอา
โอ้
มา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 ฉีดเหรอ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 
มา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยปวดแล้วพี่ปวด
อุ้ยอุ้ยฟ้าฟ้าฟ้าจะทำเสียงอย่างนั้น
ฟ้า ฟ้าฟ้าไฟอยู่อย่างนั้น
ทำ
ใจคอไม่ดี
เออ
ว้ายโดน
จะลาทุกตัวเลยต่อจากนี้นะ
กูไม่สนป้อมสนสักอย่างแล้วกูไปคิวอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
กูลาได้แล้ว เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
เอ้ยของกูเอาพี่ปาด
โทษที
เอาไอ้ไม่ได้สักตัวเลย เอ้ยกูได้เว้ยกูได้เว้ยกูไม่เข้าด้วย
ทุกทุกคนไม่มีใครเปิดเลยนะ
กูไม่เปิดด้วยเดี๋ยวกูตาย
รอ ความไวเป็นของปีศาจ
ไปไปไปเปิดได้บอกกันนะเฮ้ยพี่ปาด
ไม่ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน
พี่ปาดของกูอันนี้ของกูเอา อย่าอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบกูอย่าคิวไม่ได้เองอย่า อย่าไปตีป้อมมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแพ้
โอ้ ย
เป็นเป็นเกมแรกที่กูชนะแล้วกูเสียใจอ่ะ
คิวยังไม่ถึงเหรอ
ผมผมสรุปสรุปสั้นๆก็คือว่าไฮยาเตะที่เล่นในน้องซันนะครับคิวไปสิบสองนะครับผมผมคิวไปเก้านะครับผมเต้าอ้วงอุ๋งอุ๋งนะครับคิวไปห้านะครับผมนะก็
ให้มันจบแค่นี้ละ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการท้าดวล ROV วันนี้ทั้งการแบกน้องฟ้าแล้วก็ทั้งการแข่งกันเองนะครับเพื่อที่จะเป็นผู้ชนะที่จะได้
แข่งกันเองเกลียดคำนี้
แปะ นะครับมันหักเหลี่ยมโหดมากจริงๆนะครับแต่ทีมเราก็สามารถชนะทุกตานะสำหรับใครนะครับที่อยากลงเสือแบบพวกเรานะครับผมก็อย่าลืมนะครับตามหากันได้ง่ายๆเลยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Big C Lotus นะครับร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น บูธวัตสันมีทุกที่สำหรับคนที่ไม่อยากออกจากบ้านนะครับก็สามารถสั่งออนไลน์กันได้นะครับผมแต่ว่าจะเป็นเฉพาะสูตรเย็นเท่านั้นนะครับก็ลองสั่งซื้อกันได้เดี๋ยวเราจะแปะช่องทางไว้ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมนะครับปวดตรงไหนแปะตรงนั้นนะครับผม สุดท้ายครับขอบคุณน้องสาวที่น่ารักของผมมากๆนะครับผมของพวกเรามากๆนะครับผมวันนี้ที่มา
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
น้องฟ้าฝากช่องทางไหนล่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
โอกาสหนูเลยนะคะหนูขอแปะเลยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ขอแปะเป็นช่อง YouTube ของหนูนะคะชื่อว่า YouTube ฟ้าฟ้านะคะแล้วก็ ไอ จี ฟ้าห้าห้าค่ะก็ Facebook Fanpage ตอนนี้เพิ่งสร้างใหม่ตั้งใจทำมากๆนอกจาก
อืม
YouTube ที่หนูพากินพาเที่ยวแล้วอ่ะก็จะมีเป็นในส่วนของภาพนิ่งด้วยตอนนี้
อ่า
มาลงในเพจเป็นอัลบั้มก็คือไปกินไปเที่ยวที่ไหนหนูก็จะถ่ายลงแฟนเพจชื่อฟ้าฟ้าเหมือนกันค่ะฝากด้วยค่ะ
อืม ฝากด้วยนะครับกับน้องฟ้านะครับผมแล้วก็ คำคมวันนี้นะครับผมจะฝากทิ้งไว้สำหรับวันนี้นะครับผม บอสมีชู้ก็แค่บ้านพังแต่ถ้าปวดหลังต้อง Tiger Balm ครับผม
โอ้โหอย่างโค้งมากเชียว
นะครับ นะครับ
ผมคิดออกแล้วเอาใหม่เลย
<laughs> วันนี้วันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับจับน้องมากดนะครับแล้วก็ Tiger Balm ขอบคุณมากนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม
บ๊ายบาย